ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พืช ที่หว่านลงในนา อันประกอบด้วยองค์แปดประการ ไม่มีผลมาก ไม่มีความดีใจมาก ไม่มีความเจริญมาก นา ประกอบด้วยองค์แปดประการอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นาในโลกนี้ เป็นที่ลุ่มลุ่มดอนดอน เป็นที่ปนหินปนกรวด เป็นที่ดินเค็ม เป็นที่ไถลงลึกไม่ได้ เป็นที่ไม่มีทางน้ำเข้า เป็นที่ไม่มีทางน้ำออก เป็นที่ไม่มีเหมือง เป็นที่ไม่มีคันนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พืช ที่หว่านลงในนา อันประกอบด้วยองค์แปดประการอย่างนี้ ไม่มีผลมาก ไม่มีความดีใจมาก ไม่มีความเจริญมาก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกันแล ทาน ที่บุคคลให้ในสมณพราหมณ์ ผู้ประกอบด้วยองค์แปดประการ ไม่มีผลมาก ไม่มีอานิสงส์มาก ไม่รุ่งเรืองมาก ไม่เจริญแพร่หลายมาก สมณพราหมณ์ประกอบด้วยองค์แปดประการอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมณพราหมณ์ในโลกนี้ เป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นมิจฉาสังกัปปะ เป็นมิจฉาวาจา เป็นมิจฉากัมมันตะ เป็นมิจฉาอาชีวะ เป็นมิจฉาวายามะ เป็นมิจฉาสติ เป็นมิจฉาสมาธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทานที่บุคคลให้ในสมณพราหมณ์ ผู้ประกอบด้วยองค์แปดประการอย่างนี้ ไม่มีผลมาก ไม่มีอานิสงส์มาก ไม่รุ่งเรืองมาก ไม่เจริญแพร่หลายมาก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ส่วนพืช ที่บุคคลหว่านลงในนา อันประกอบด้วยองค์แปดประการ มีผลมาก มีความดีใจมาก มีความเจริญมาก นา ประกอบด้วยองค์แปดประการอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นาในโลกนี้ ไม่เป็นที่ลุ่มลุ่มดอนดอน ไม่เป็นที่ปนหินปนกรวด ไม่เป็นที่ดินเค็ม เป็นที่ไถลงลึกได้ เป็นที่มีทางน้ำเข้าได้ เป็นที่มีทางน้ำออกได้ เป็นที่มีเหมือง เป็นที่มีคันนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พืช ที่หว่านลงในนา อันประกอบด้วยองค์แปดประการอย่างนี้ ย่อมมีผลมาก มีความดีใจมาก มีความเจริญมาก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน ทานที่บุคคล ให้ในสมณะพราหมณ์ ผู้ประกอบด้วยองค์แปดประการ ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก มีความรุ่งเรืองมาก มีความเจริญแพร่หลายมาก สมณะพราหมณ์ ผู้ประกอบด้วยองค์แปดประการอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมณะพราหมณ์ในโลกนี้ เป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นสัมมาสังกัปปะ เป็นสัมมาวาจา เป็นสัมมากัมมันตะ เป็นสัมมาอาชีวะ เป็นสัมมาวายามะ เป็นสัมมาสติ เป็นสัมมาสมาธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทานที่บุคคลให้ในสมณะ พราหมณ์ ผู้ประกอบด้วยองค์แปดประการอย่างนี้ ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก มีความรุ่งเรืองมาก มีความเจริญแพร่หลายมาก ชนี พืช อันหว่านลงในนาที่สมบูรณ์ เมื่อฝนตกต้องตามฤดูกาล ธัญชาติย่อมงอกงาม ไม่มีศัตรูพืช ย่อมแตกงอกงามถึงความไพบูลย์ให้ผลเต็มที่ ฉันใด โภชนะที่บุคคลถวายในสมณะ พราหมณ์ ผู้มีศีลสมบูรณ์ ก็ฉันนั้น ย่อมนำมาซึ่งกุศลอันสมบูรณ์ เพราะกรรมที่เขาทำนั้นสมบูรณ์แล้ว เพราะฉะนั้น บุคคลในโลกนี้ ผู้หวังกุศลสัมปทา จงเป็นผู้มีประโยชน์ถึงพร้อม พึงคบหาท่านผู้มีปัญญาสมบูรณ์ ปุญญสัมปทา ย่อมสำเร็จได้อย่างนี้ ท่านผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ ได้จิตสัมปทาแล้ว กระทำกรรมให้สมบูรณ์ ย่อมได้ผลบริบูรณ์ รู้โลกนี้ตามเป็นจริงแล้ว พึงถึงทิฏฐิสัมปทา อาศัยมัคคะสัมปทา มีใจบริบูรณ์ ย่อมบรรลุอรหัต เพราะกำจัดมลทินทั้งปวงได้แล้ว บรรลุนิพพานสัมปทาได้แล้ว ย่อมหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง การหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนั้น จัดเป็นสัพพสัมปทา